สวัสดีครับ เก็บตกจากเกม premier league ที่ liverpool เนี่ยบุกไปเก็บ 3 แต้มแบบฉี่เหนียว ตั้งแต่เปลี่ยนกุนซือมาเนี่ยสกอตต์ปาร์เกอร์ทำทีมได้ดี เกมนี้เนี่ยสามารถเล่นกับ liverpool ได้แบบไม่ถึงขี้เหร่นะครับไม่ได้ถูกกดอยู่ฝ่ายเดียวมีหือมีอือ แล้วก็ยังอุตส่าห์ทำประตูได้ ตั้งแต่สกอตต์ปาร์เกอร์มาคุมทีมเนี่ย ฟูลแลมก็ทำประตูได้ทุกเกม ก็ถือว่า ฟูลแลมถ้าลงไปในแชมเปี้ยนชิพก็เป็นทีมที่มีอนาคตมีทรัพยากรที่ดีแต่ที่แชมเปี้ยนชิพเนี่ยงบประมาณ มันไม่มากพอ อาจจะมีผู้เล่นบางส่วนที่ถูกปล่อยตัวไปนะครับ ในการครองเกมเนี่ยฟูลแลมเนี่ยครองเกมไม่เยอะ ครองเกม ในสัดส่วน 36.7% เท่านั้นเอง liverpool ครองเกมอยู่ 63.3 จังหวะยิงประตูเนี่ย liverpool มีโอกาส 16 หนเข้ากรอบ 6 เป็นประตู 2 ก็คือจากจุดโทษลูกหนึ่งแล้วก็จากซาดิโอมาเน่เนี่ยแปยัดเข้าไปลูกหนึ่ง ทางฝั่ง เจ้าบ้านฟูลแลมเนี่ยมีโอกาสยิง 7 เข้ากรอบ 2 เป็นประตู 1 จากจังหวะที่อาริซงเนี่ย ใช้เท้าสกัดบอลแล้วมันไปติดแลนบาเบิลอดีตนักเตะเรานี่แหละนะครับ ซึ่งแลนบาเบิลก็แสดงท่า respect ให้กับ การทำประตูลูกนี้เพราะเป็นอดีตผู้เล่นของ liverpool เมื่อไปไล่ดูคะแนน liverpool เองเนี่ยเล่นไป 31 เกมทางฝั่งแมนซิตี้เนี่ยเล่น 30 เกม liverpool เนี่ยมีแต้มอยู่ 76 ทางแมนซิตี้มีแต้มอยู่ 74 และแมนซิตี้เองก็จะไปเยือนฟูลแลมเหมือนกันนะครับในวันที่ 30 ส่วน liverpool เนี่ยจะเปิดบ้านรับการมาเยือนสเปอร์ จากลูกได้เสีย liverpool ตอนนี้นะครับบวก 52 ทางแมนซิตี้เนี่ยบวก 58 แมนซิตี้เนี่ยได้เปรียบในเรื่องลูกได้เสีย และก็จำนวนเกมที่เหลืออยู่ในมือ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยมองไปแล้วเนี่ยแมนซิตี้เนี่ยอาจจะมีบางสัปดาห์ที่จะต้องเล่น ถึง 4 เกมนะครับถ้านับจากหัวไปจดท้ายเนี่ย อาจจะมีบางเกมเนี่ยพักไม่ถึง 2 วันต้องเล่น ถึงตรงนั้นเนี่ยแมนซิตี้อาจจะพลาดสักเกมหนึ่งแค่พลาดเสมอสักเกมใดเกมหนึ่งเนี่ยก็มีผลแล้ว ทางแมนยูไนเต็ดเนี่ยผมอยากจะให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยมีความหวังใน อันดับที่จะได้ไปเล่นในโควต้า UCL เกาะอันดับ 4 อันดับ 5 ในลักษณะที่ไล่กันอยู่นิดหน่อยนะครับต่างกันสักแต้มเดียว อยู่ประมาณนี้ เพื่อที่จะเกมที่จะเตะในช่วงที่ชลมุนมีเกม UCL เข้าไปแทรกด้วย ทางแมนซิตี้เนี่ยจะต้องเจอสเปอร์ 3 เกมติด แล้วก็มีเกมที่เจอกับแมนยูคั่นในช่วงนี้แหละนะครับเป็นช่วงที่โหดหินมากสเปอร์เนี่ยอยากให้ผู้เล่นกลับมาครบๆนะครับแล้วก็มาดูกันว่าในจังหวะนั้น แมนซิตี้เนี่ยจะยังรักษา ผลงานเก็บชัยชนะต่อไปได้เรื่อยๆหรือเปล่า เพราะหลังๆมาเนี่ยแมนซิตี้เองเนี่ยก็ชนะยากขึ้นเรื่อยๆล่าสุดใน FA คัพเนี่ยก็โดนสวอนซีเนี่ยนำไป2ลูกแต่ ก็มาได้ประตูยิงคืนอยู่3ลูกจากการตัดสินผิดพลาดของผู้ตัดสินอยู่2หนนะครับ ลูกหนึ่งก็คือสเตอร์ลิงเนี่ย เรียกจุดโทษได้ทั้งที่ไม่มีการ contact เลยอีกลูกหนึ่งก็เป็นจังหวะที่ กุลโฉบเข้าไปโหม่งลูกนั้นเนี่ยเห็นชัดว่ากุลเนี่ย ล้ำหน้าแต่เนื่องจาก ทางสวอนซีเนี่ย ไม่มีการติดตั้ง VAR ที่สนาม VAR นะครับก็เลยทำให้ แมนซิตี้เนี่ยได้ผลประโยชน์จากความผิดพลาดของการตัดสินไป ก็แซงเข้าป้ายเข้ารอบใน FA คัพไป ด้วยสกอร์3-2 ก็ถือว่าเป็นเกมที่ยากในช่วงแรกเนี่ยเก็บทั้งกุลเก็บทั้งสเตอร์ลิงไว้แล้วก็จำเป็นต้องปล่อยลงเพราะ ผู้เล่นที่ปล่อยลงในสนามเนี่ยไม่สามารถทำหน้าที่ตามที่คาดหวังได้ ในส่วนของ ผู้เล่น ที่โดดเด่นของ liverpool เนี่ย ก็เป็นซาดิโอมาเน่ ตั้งแต่วิบากย้ายนะครับย้ายช่วงวันที่4 กุมภาพันธ์ ที่ผ่านมาเนี่ย เวลา จากนั้นมาเนี่ยซาดิโอมาเน่เนี่ยยิงมาเรื่อยนะครับใน9เกมหลังเนี่ยซาดิโอมาเน่เนี่ยบางเกมก็ยิง2แต่ภาพรวมเนี่ยเป็นคนเดียวที่ยิงเยอะที่สุดตอนนี้ก็มาเกาะกลุ่มอยู่ในดาวซันโวแล้ว เมื่อไล่อันดับดาวซันโวเนี่ยคนที่อยู่หัวตารางดาวซันโวก็คือกุล ถัดมาเนี่ยยิง17ประตูเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด4คน มีโอบามีมาเน่มีซาร่า แล้วก็อีกคนดูเหมือนจะเป็นแฮร์รี่เคนซาดิโอมาเน่เนี่ยมีโอกาสนะที่จะ ได้เป็นดาวซันโวถ้าผลงานยังยิงได้ต่อเนื่องอย่างนี้นะครับ liverpool เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่โมซาร่าทำประตูไม่ได้แต่มีประโยชน์ในด้านอื่นๆในเกมล่าสุดเนี่ยโมซาร่าก็ลงไปช่วยในเกมรับ ทำให้จังหวะโต้กลับของฟูลแลมเนี่ยถูกชะลอด้วยการเคลื่อนที่ที่เร็วของโมซาร่าแล้วก็เป็นอดัมลาน่าเนี่ยโขกสกัดจังหวะที่ยิงเข้าไปในกรอบ ลูกนั้นเนี่ยถ้าไม่มีผู้เล่นตัวเล็กๆนะครับที่มีฝีเท้าเร็วๆเนี่ย ตามลงไปช่วยกันนะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทั้งมาติปทั้งฟันไดเนี่ย ขึ้นไปทำเกมรุกและลงมาไม่ทันรูปร่างใหญ่การเคลื่อนที่มันก็ไม่คล่องตัวเท่า แม้ว่าไม่มีประโยชน์ ทำสกอร์ไม่ได้แต่มีประโยชน์ในด้านอื่นๆโมซาร่า มาเน่และก็ฟีมิโน่เนี่ยทั้ง3ตัวนี้มีบทบาทสำคัญในการช่วยให้ liverpool เนี่ยมาอยู่ที่จุดนี้ และ ในเกม UCL เนี่ย liverpool เองก็เจอกับปอร์โต้หลังจากนี้ liverpool ก็จะได้พักเพราะว่ามันมี ฟีฟ่าเดย์ก็คือแมตช์ที่ทีมชาติจะลงเล่น2เกม ก็หวังว่าผู้เล่นของ liverpool เนี่ย จะ กลับมาด้วยสภาพร่างกายที่พร้อมที่จะลงสนามที่จะเจอกับสเปอร์ เพราะในเดือนเมษาเนี่ยเกมจะค่อนข้างเยอะเพราะบอลถ้วยใน UCL เนี่ย liverpool เนี่ย จะต้องลงเล่นในคืนวันที่ 9 ในเลกแรกนะครับเจอกับปอร์โต้ ซึ่งเกมนั้นเนี่ยจะขาดแอนดรูว์โรเบอร์สันเจ้าร็อบโบซึ่งไปเสียใบเหลืองในช่วงทดเจ็บ ในตอนเกมที่ไปเยือนไบเยิร์นมิวนิกในอาริอันส์อารีนาเนี่ย ลูกนั้นไม่น่าทำนะครับไม่น่าฟาวเพราะถ้าประคองตัวไปได้หน่อยหนึ่งเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการบาล้างใบเหลืองในรอบรอง แต่ เจ้าร็อบโบเองเนี่ยก็ กระตือรือร้นมากไป ผู้เล่นที่ดูแล้วเนี่ย ฟอร์ม ห่วยๆมาแย่ๆมาต่อเนื่องเนี่ยก็คือไวนาดูมเนี่ยมากระตุ้นขึ้นในเกมนี้นะครับเกมที่ไปเยือนฟูลแลมเนี่ย ส่วนเทรนต์เนี่ย ดูป้อแป้มาตั้งแต่เกมที่ไปเยือนไบเยิร์นและเกมนี้เนี่ยเล่นกับทีมระดับฟูลแลมเนี่ย ก็เป็นผู้เล่นที่มีความผิดพลาดเป็นผู้เล่น outfield ที่มีความผิดพลาดเยอะที่สุด เทรนต์ผิดพลาดเยอะจริงๆนะครับผมมองว่า ความที่เทรนต์เนี่ย เป็นผู้เล่นดาวรุ่งเนี่ยฟอร์มมันก็ไม่นิ่งมันก็แกว่งนะครับก็ถ้าดูย้อนกลับไปเนี่ยเจ้าโรเบอร์สันเนี่ยก็มีจังหวะที่มีปัญหาเรื่องฟอร์มอยู่2เกมหลังเหมือนกันแต่ว่าเกมนี้ ฟื้นตัวกระเตื้องขึ้นมาได้ เกมเยือนฟูลแลมแต่เทรนต์เนี่ยเกมที่เล่นกับบาเยิร์นกับเกมที่บุกมาเยือนฟูลแลมเนี่ย เทรนต์ ออกอาการเกมกับฟูลแลมเนี่ยเห็นชัดมาก ในแง่จังหวะการตัดสินใจการเปิดบอลยังไม่ดีนักประกอบกับซาร่าเองเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะเล่นได้ในระดับที่ตัวเองคาดหวัง ดูแล้วเนี่ยซาร่ากดดันนะครับ หลังจากนี้ผมอาจจะมีการวิเคราะห์ ดวงของผู้เล่นหลายๆคนก็อาจจะเริ่มที่ซาดิโอมาเน่ก็ได้เพราะหลังจาก วิบากยาแล้วเนี่ยมันเหมือนกับ ลูกโป่งโดนกดนะครับมันก็เด้งกลับ มันอาการอั้นๆเนี่ยมันก็หลุดออกมา ผลงานของซาดิโอมาเน่เนี่ย9นัด9ประตูเนี่ย ถือว่าเป็นผลงานระดับเลิศเลย และ นาทีนี้ซาดิโอมาเน่ก็มาคั่วตำแหน่ง PFA อีกคนหนึ่งได้เหมือนกันนะครับถ้าจบซีซั่นนี้ liverpool ไปถึงแชมป์เนี่ย ก็ต้องเบียดแย่งกับทางฟานไดค์ละ แต่ในแง่ดาวซันโวเนี่ยได้ลุ้นขึ้นมาเต็มๆแล้ว นอกเหนือในกลุ่มนี้นะครับ มี17ประตูอยู่4คน ซึ่งเป็นผู้เล่น liverpool ใน2คน เหนือกว่านั้นก็มีกุลอยู่คนเดียวที่ยิง18ลูก โอกาสที่ซาดิโอมาเน่เนี่ยจะคว้ารองเท้าทองคำใน premier league เนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ถ้ายิงเรื่อยๆมาเรื่อยๆแล้วเริ่มกลับมาแบกทีมได้เนี่ย ผมว่าซาดิโอมาเน่เนี่ยก็มองข้ามไม่ได้ ถึงตรงนี้นะครับอาดัมลาลาน่าลงมาก็ถือว่าเล่นดีกว่าช่วงก่อนหน้านี้ตั้งแต่ฟื้นมาเล่นในระดับที่ ในเว็บ เมืองนอกเนี่ยให้เป็น Man of the Match ในเกมนั้นแล้วก็เกมนี้ก็ถือว่าฟอร์มไม่ถึงกับขี้เหร่นะครับแต่ไม่ได้โดดเด่นมากเท่ากับเกมนั้นเท่านั้นเอง คาลัมแชมเบอร์เนี่ย ในสายตาผมเนี่ยผมชอบเจ้าหนูคนนี้มากเลยนะแต่ น่าจะยากเพราะว่าเพิ่งต่อสัญญากับอาร์เซนอลไป ก็ความไม่ละเอียดแล้วก็สภาพจิตใจตอนนี้ดูมองไปที่ซิตี้เองก็มีปัญหาเหมือนกันสภาพจิตใจ มันต้องวัดกันยาวๆดูกันไปเกมต่อเกม หลังจากนี้จะเริ่มทำการบ้านเพราะว่าผมน่าจะโปรแกรมเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางเนี่ยมันจะไม่เยอะแล้ว ล่าสุดเนี่ยเดินทางเหนื่อยมากนะครับขับรถรวมแล้วเนี่ยประมาณ 1,000 กิโล แล้วก็ไปถึงเนี่ยก็ไม่แทบไม่ได้พักผ่อนเลยก็ต้องทำงานต่อนะครับ ก็ เก็บตกก็ว่ากันแค่นี้ก่อนนะครับผมได้ทำคลิปเก็บ UCL เนี่ยโปรยๆขึ้นไปบ้างแล้วเดี๋ยวก็จะไปหาข้อมูลมาเพราะระหว่างที่มี FIFA Day เนี่ยมันก็จะมี เรื่องที่จะมาพูดคุยกันเยอะนะครับ เลือกตั้งไม่แน่ใจว่าจะพูดคุยดีหรือเปล่าเพราะว่าทัศนะทางการเมืองมันเป็นเรื่องที่ แต่ละคนเนี่ยมีมุมมองมีข้อมูลที่แตกต่างกันก็คิดไม่เหมือนกันนะครับเก็บตกก็เท่านี้แหละครับสวัสดีครับ